สวัสดีนะคะ ที่นี่คือ ตัวอะไรคะเพื่อนเพื่อนตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรคะว่าอุกอุยอุกอุยมาพร้อมกับ
น้องคุณแซ่
น้องกุ่น น้องมินคนสวยค่ะ โน่น้องมินไปเล่นน้ำอยู่พี่กั่นการสวัสดีค่ะก่อน
เขาถ่ายคลิปกับหนู ได้ไหม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดูอ่ะ
วันนี้กั่นการมากับใครคะ มากับน้องค่ะปิดเทอมจริงๆแล้วเป็นหลานนะคะ
นะ หลา
หลานของกันกัน
สักมีสักนะคะมีสัก
แต่มีศักดิ์เป็นหลานแต่อายุเท่ากันนะคะ
ไม่ใช่ค่ะ
น้องมินค่ะ เป็นไงบ้างคะมินมินเยี่ยมเยี่ยมโอ้โหคลื่นแรงมากเลย วิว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  โอ้ย ลมเริ่มแรงแล้วค่ะ ตอนนี้ที่หาดก็เปิดแล้วนะคะ ที่หาด ทางชลบุรี บางแสน จอมเทียน พัทยาเหนือกลางใต้เปิดหมดแล้วค่ะ แต่วันนี้ที่เราเลือกมา ที่ชายหาด
วันนี้
บางสะเหร่นะคะ เพราะว่าที่เรามาบางสะเหร่เพราะอะไรคะ
เราไม่ได้มาจอมเทียมค่ะ จะมาบางสะเล
มาบางสะเหร่เพราะอะไรคะตะกี้เราไปจอมเทียนแล้ว
จอมเทียมก็คือคนละน้ำกับที่นี่
น้ำเขาจะขุ่นแล้วก็มีขยะ
ที่นี่อาจจะมีขยะนิดนึงแต่ก็ดีกว่าจอมเทียม
อันนี้คือดีกว่าตรงนู้นเยอะเลยค่ะ เลยหนีจากจอมเทียนมาค่ะ
หนูขอไปน้ำแป๊บนึงนะ
ไปทานน้ำเลยค่ะ เดี๋ยวมันต้องถ่ายให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่ค่ะ ก็มีนักท่องเที่ยวมาเรื่อยๆนะคะ ช่วยกัน ก็ใช้โครงการคนละครึ่งก็ได้นะคะ เอามาใช้กันได้ เด็กๆก็ได้มาผ่อนคลายด้วย เพราะว่าอันนี้เราอยู่ใกล้บ้านนะคะ เราอยู่พัทยากัน ส่วนหลานอยู่บ่อวินค่ะ หลานของกันกันอยู่บ่อวินนะคะ อุ๊ยอุ๊ย
หลานมาเที่ยวบ้านหนึ่งสัปดาห์แล้วตอนนี้เหลือแค่5 วันแล้วค่ะ
อ๋อโหนับวันเลยอ่ะ มีความสุขมากค่ะ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะพาเด็กๆมาเล่นกับกระต่ายให้ดูนะคะ เราได้กระต่ายน้องใหม่ค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ แม่นกจะเอาน้องกระต่ายที่เพิ่งคลอดได้เดือนหนึ่งค่ะ เขาออกมาจากรูแล
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวกลับ้ไปบ้านเดี๋ยวเรามารีวิวนะคะ
ว ค่ะ
ใช่ค่ะ
น้องออกมา
ก็คือเรา
ป๊าป๊าเลยจับมาได้3ตัว
ก็อยากเสนอชื่อของตัวเองอ่ะเดี๋ยวขอทำคลิปก่อนแล้วก็ค่อยทำ
เรายังตั้งชื่อน้องไม่ค่อยแน่นอน เดี๋ยวให้เพื่อนๆช่วยตั้งนะคะ
ค่ะ
เห็นไหมน้ำใส
ค่ะก็คือเราตั้งชื่อน้องแล้วแต่เรายังไม่รู้ว่าจะชื่ออะไรอ่ะ
อะไรนะคะ
ทุกคนอย่าลืมพิมพ์เป็นกระต่ายสีอะไรด้วยนะคะสีน้ำตาลสีดำ
ได้
สีขาวอะไรพวกนี้ประมาณเนี้ย เดี๋ยวหนูบอกเดี๋ยวยังเพิ่งเฉลยชื่อ แค่นั้น
ตรงนี้มีหอยไหมคะแม่อยากรู้จังเลยอะค่ะ
ไม่มีเลย
ทำไมอะ
หาดโคตรเล็กเลยค่ะแม่ น้ำก็โคตรขุ่นเลยอ่ะ
หาดเล็กใช่ไหมคะ
หาดเล็กน้ำโคตร
ก็ไม่เป็นไรแต่ก็ยังสะอาดอยู่
แต่ I love you มันมีอยู่ในโลกนะฮะ
ค่ะ
ไอ
น้องไปทำอะไรอยู่นู่นนะ น้อง นี่ คลื่นเริ่มแรงแล้วค่ะลมเริ่มมาแล้วนะเริ่มมาจากตอนแรก ลมไม่ค่อยดีตอนนี้ลมเริ่มแรงแล้วค่ะตรงนู้นก็จะเป็นเรือประมงนะคะเดี๋ยวแม่ซูมให้ดู นี่นะคะเรือประมงจอดกัน เห็นไหมคะแล้วก็ เรือหาปลาเรือตกหมึก ฝั่งนู้นจะเป็นฝั่งพัทยาค่ะ โน่นค่ะ เห็นไหมคะ พัทยาอยู่นู่น ใหญ่ ใช้เวลาเดินทางก็ไม่นานเท่าไหร่ค่ะ บ้านแม่นกนะคะอยู่ตรง พัทยา เรียบทางรถไฟ เลยออกมาง่ายโอ้โหดูคลื่น เด็กๆระวังนะคะ จุ่มไปเลยลงทะเลเลยค่ะระวังนะคะ ลึกไหมคะลูก ที่กั่นการโซ่โซ่ น้ำใสอยู่ค่ะตรงนู้นยิ่งตรงนู้นเห็นไหมคะสีน้ำเงินสีฟ้าๆนั่นน่ะนั่นคือใสมาก ค่ะอันนี้อยู่ติดฝั่งก็เลยมีสีนี้ ไล่สเต็ปไปจนถึงตรงนู้นเลย สวยมากๆเลยค่ะ เบาๆหน่อย โอเคค่ะ
แม่ค่ะจะเอาลูกได้หมดค่ะแล้วน้ำเท
งั้น
โอ้ยลูก
นะ ระวังระวัง
เลยแบบว่าลูกเยอะแล้ว ไม่ก็
ระวังนิดนึงนะคะอย่าเอาทรายเล่นหัวนะคะลูกโอเค อย่างนั้นเราปิดคลิปแค่นี้ก่อนนะคะเราขอตัวไปเล่นก่อนนะไหมคะลูกหนูขอตัวไปเล่น
ลดการทิ้งขยะที่ ทะเลนะคะ ลดขยะการทิ้งที่ทะเลนะคะ
ค่ะ
มันไม่ดีเลยอ่ะน้ำไม่สาย
เพราะว่าอะไรคะ ค่ะขอให้เพื่อนๆช่วยกัน
หรือก็กรุณาช่วยกันเก็บขยะด้วยนะฮะ
แล้วหนูต้องช่วยนะคะเดี๋ยวเราเก็บกันนะคะ โอเคงั้น
เราที่ตักปลามาดิเดี๋ยวเรามาเก็บค่ะ
โอเคแล้วเดี๋ยวค่อย
เดี๋ยวมาเก็บเอง
เดี๋ยวมาเก็บกันโอเคงั้นเก็บเลยนะคะงั้น bye bye เพื่อนก่อน
บายบายค่ะ
สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
จุ๊บจุ๊บ